ถึงแล้วถึงแล้ว โค้งโรงฟักไข่ อ่ะ เรื่อยครับเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห มีทั้งคนวิ่ง จ็อกกิ้งยามเช้าเลยนะครับ แน่นอนแน่นอน ทั้ง สายปั่นเราสายปั่น ไป สุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยานโอ้โห อากาศเย็นๆเย็นตั้งแต่ออกจาก บ้านแล้วนะครับอากาศ เย็นยิ่งกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีก อ่ะปั่นสุขปลายปีที่ศรีราชา บางพระบ้านเรา ดูแลสุขภาพ เพราะสุขภาพคือสิ่งสำคัญที่เราต้อง ให้ความสำคัญ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ปั่นแดดอากาศหนาวๆเย็นๆไปด้วยกัน ช่วงปลายปีโปรโมชั่นหนาวเย็นพิเศษ หมดไปแล้วนะครับ หมดโปรโมชั่นไปแล้วเมื่อสองสามวันที่แล้ว ตอนนี้ก็กลับเข้าสู่โหมด อากาศหนาวเย็นปกติ ของภูมิภาค ฝั่งตะวันออกของเมืองไทย อ๋อ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นะครับ อ่ะกิโลแรกกิโลแรก สวัสดีครับสวัสดีมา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  ไปครับไปสุขของเรากับเช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน